จังหวัดอุบลราชธานีได้รับจัดสรรงบประมาณในภาพรวมทั้งหมด 17,788.19 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนงบลงทุนร้อยละ 51.20 งบประจำร้อยละ 48.80 เปรียบเทียบเป้าหมายการใช้จ่ายเดือนกรกฎาคม 2566 ทั้งงบภาพรวม งบประจำ และงบลงทุน มีผลการใช้จ่ายต่ำกว่าเป้าหมายทุกงบรายจ่าย เทียบกับเป้าหมายการเบิกจ่ายเดือนกรกฎาคม 2566 ทั้งงบภาพรวม งบประจำ งบลงทุน มีผลการเบิกจ่ายต่ำกว่าเป้าหมายเช่นกัน ข้อมูลณ 24 กรกฎาคม 2566 มีผลการใช้จ่ายในภาพรวมจำนวน 14,846.12 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 83.46 ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกรกฎาคมร้อยละ 4.37 อยู่ลำดับที่ 50 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 12,801.03 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 71.96 ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนกรกฎาคมร้อยละ 9.04 อยู่ลำดับที่ 53 ของประเทศ รายละเอียดดังนี้ รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร 8,676.90 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 7,312.91 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 84.28 อยู่ลำดับที่ 48 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 7,279.32 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 83.89 อยู่ลำดับที่ 45 ของประเทศ รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร 9,111.29 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 7,533.21 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 82.68 อยู่ลำดับที่ 49 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 5,521.71 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 60.60 อยู่ลำดับที่ 54 ของประเทศ งบกรมจังหวัดได้รับจัดสรร 302.77 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 220.04 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 72.68 อยู่ลำดับที่ 63 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 171.20 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 56.54 อยู่ลำดับที่ 29 ของประเทศ งบกลุ่มจังหวัดได้รับจัดสรร 301.39 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 223.34 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 74.10 อยู่ลำดับที่ 13 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 58.22 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 19.32 อยู่ลำดับที่ 17 ของประเทศ เงินอุดหนุนเฉพาะกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้รับจัดสรร 785.35 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 528.93 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 67.35 เบิกจ่ายแล้ว 190.84 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 24.30 งบเงินกู้โควิด-19 จำนวน 3,946.95 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 3,895.18 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 1.69 ยังไม่เบิกจ่ายจำนวน 51.76 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 1.31 เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี 2565 จำนวน 2,026.65 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 1,665.90 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 82.20 คงเหลือยังไม่เบิกจ่าย 360.75 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 17.80 สำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดประชุมเร่งรัดการใช้จ่าย และการเบิกจ่ายงบประมาณแบบโฟกัสกรุ๊ปสำหรับหน่วยงานที่มีผลการใช้จ่ายและเบิกจ่ายเงินงบประมาณไม่เป็นไปตามเป้าหมายจำนวน 9 หน่วยงาน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 เพื่อการขับเคลื่อนงบประมาณปี 2566 ทั้งนี้ใกล้สิ้นปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ขอให้ทุกหน่วยงานเร่งรัดการก่อหนี้ผูกพันและการเบิกจ่ายงบประมาณ หากมีเงินเหลือจ่ายที่ไม่ประสงค์จะใช้จ่ายแล้ว ให้แจ้งหน่วยงานต้นสังกัดเพื่อดึงเงินกลับโดยเร็ว สำหรับเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี พ.ศ. 2565 ขอให้เร่งรัดการดำเนินการ เพื่อให้สามารถเบิกจ่ายเงินงบประมาณได้ทัน ภายใน 29 กันยายน 2566 มิฉะนั้นงบประมาณจะถูกพับไป
เศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานี เดือนมิถุนายน 2566 ขยายตัวร้อยละ 5.8 มีรายละเอียดดังนี้ ภาคการผลิต ผลผลิตภาคการบริการขยายตัวจากการใช้จ่ายในจังหวัดเพิ่มขึ้น โดยรายได้จากการค้าส่งเพิ่มขึ้น และการท่องเที่ยวมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ขณะที่ผลผลิตภาคการเกษตรลดลง โดยปริมาณยางพาราลดลง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา และภาคอุตสาหกรรมหดตัว จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมลดลง หากพิจารณาเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพบว่า เครื่องยนต์ที่ 1 การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 4 โดยจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่ม จากการบริโภคที่จัดเก็บได้เพิ่มขึ้น และปริมาณการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา เครื่องยนต์ที่ 2 การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 1 จากปริมาณการปล่อยสินเชื่อเพื่อการพาณิชย์เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม พื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวม และรถยนต์พาณิชย์ จดทะเบียนใหม่ในเดือนนี้ลดลง เครื่องยนต์ที่ 3 การใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ 1.5 จากการเบิกจ่ายงบลงทุนที่เพิ่มขึ้น ส่วนงบประจำเบิกจ่ายลดลง เครื่องยนต์ที่ 4 การค้าระหว่างประเทศ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.7 จากทั้งมูลค่าการส่งออกสินค้าเพิ่มขึ้น ส่วนการนำเข้าสินค้ามีมูลค่าลดลง เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อมีค่าเท่ากับ -0.5 ในขณะที่ปริมาณสินเชื่อเพิ่มขึ้น สำหรับปริมาณเงินฝากลดลง
สรุปหนังสือเวียนที่น่าสนใจเดือนกรกฎาคม 2566 กรมบัญชีกลางกำหนดแนวปฏิบัติการเบิกจ่ายตรงผ่านแอปพลิเคชัน ครอบคลุมการให้บริการการแพทย์ทางไกล ผู้มีสิทธิและบุคคลในครอบครัว จะต้องลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังและสมัครบริการกระเป๋าสุขภาพก่อนการรับบริการ และทำธุรกรรมเบิกจ่ายตรง โรงพยาบาลที่ประสงค์เข้าร่วม ต้องประสานธนาคารกรุงไทย เพื่อประเมินความพร้อมทางระบบสารสนเทศก่อนแจ้งกรมบัญชีกลางเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิทราบ และสามารถตรวจสอบรายชื่อโรงพยาบาลที่ใช้สิทธิ์ได้ที่ www.cgd.go.th หัวข้อ รักษาพยาบาล ข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล ตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ว367 ลงวันที่ 26 มิถุนายน 2566 การอนุมัติยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ข้อ 55 วงเล็บ 1 คณะกรรมการพิจารณาผล ไม่จำเป็นต้องลงลายมือชื่อในเอกสารการเสนอราคา วิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding และวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์ e-market คณะกรรมการพิจารณาผล จัดพิมพ์ใบเสนอราคาและเอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกรายจากระบบ EGP จำนวน 1 ชุดแล้ว คณะกรรมการพิจารณาผล ไม่ต้องลงลายมือชื่อกำกับไว้ในใบเสนอราคาและเอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอ สำหรับวิธีคัดเลือก และวิธีเฉพาะเจาะจง ที่หน่วยงานของรัฐกำหนดให้ยื่นข้อเสนอทางอีเมล ให้ดำเนินการตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุด ที่กค กวจ 0405.2/ว348 ลงวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เรื่อง การใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดซื้อจัดจ้าง แต่หากหน่วยงานของรัฐไม่ได้กำหนดให้ยื่นข้อเสนอทางอีเมล กรณีนี้คณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีคัดเลือก หรือวิธีเฉพาะเจาะจง ยังคงต้องลงลายมือชื่อกำกับไว้ในใบเสนอราคา และเอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกแผ่นตามเดิม ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ว397 ลงวันที่ 11 กรกฎาคม 2566